อันนี้เข้ามาสิมาเปิดกล้องนำเขาเด้ ตะกี้คือบ่เปิดจ้ะ สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพบกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ ตอนนี้น้องฟ้าเป็นแม่ค้าแล้วนะคะ แม่ค้ากระปุกกระเปื้อนอีกพร้อม
แม่น
หนึ่งหกคู่ก็บ่เบิด หนึ่งห้าคู่ก็บ่เบิด
สองมื้อยังบ่เบิด
ก็นั่นแหละ ยังว่าสิดึงมาเพื่อหยัง
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ หน้าสดๆ นะคะ ว่าแล้วก็ทาแป้งก่อน
เฮ็ดให้
เอามาเฮ็ดกินฮะปวด
안녕하세요.
안녕하세요. นั่นเกาหลีเหรอ
ใส่กะทิก็จนขวดหนึ่งเบิด แต่ละเทื่อเฮ็ดใส่ บ่ได้ว่าเฮ็ดคือคนอื่นเขา
참 이쁘시네. 고맙습니다.
ตัดผมมาใหม่นะคะ
너무 아름다우세요.
สวยไหมฟ้า
สวย สวย
ทาแป้งก่อน ไม่ทาแป้ง
아, 네. 아, 이쪽은 제가 이번에 인수하는 TGV
ก็เห็นนางอำมาลาโทรมาอยู่ตอนเข้าไปเซเว่น มันไม่มีสัญญาณ ยังไม่ได้โทรกลับหานางเลย เดี๋ยวจะโทรกลับหานางก่อน
안녕하세요. 제이미 최입니다.
เออ คือคนหน่อยทีนี้ เดี๋ยวโทรหานางก่อนนะแป๊บหนึ่ง ยังใช่ยังจริง โทรหาเจ๊อำมาลาก่อน
까불지 마.
โทรกลับไปเขาก็รับเพราะ รับสิ เออ เพิ่นหาโทรกลับเขาก็รับสายเนาะ อีเฒ่า
นี่หยังอะ
จะเปิด ยังไม่รับสาย
정대철 본부장이 방문하신 주시겠습니까? 죄송하지만 무슨
อะไรก็แล้วกินอะไรก็แล้ว
아, 손수건을 갖고 오셨대요. 아, 본인이 아니면
มีแต่น้ำมะเขือเทศอย่างเดียว
아,
ที่ช่วยได้ แห้งค่ะแห้ง
네, 본부장님. 그 손수건이요.
ไม่ได้กินนานแล้วมากินแล้วก็แห้งค่ะ
본인이 아니면 안 된다는데. 바꿔드려요? 오, 잠시만.
แล้วอันนั้นอะไรนะน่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 ะ
อะไร
ข้างๆน่ะ
감사합니다.
เขาเป็นแม่ค้า ที่ใช้ผ้ากันเปื้อนนะไม่ใช่อะไรนะเป็นเมนค่ะ
정대철 부장님 얘기하죠.
ค่ะ
뭔지.
มัดผมดี
<laughs> รัดผมดีๆสิ ไม่สวยเลยอ่ะ อย่าลืมนะคะเข้ามาติดตามให้นางในอยด้วยจ้า แม่น้องฟ้าริมโขงนะคะ พิมพ์ว่าแม่น้องฟ้าริมโขงแล้วจะเจอนะคะ ถ้าน้องแม่น้องฟ้า เฉยๆไม่เจอนะคะ ต้องริมโขงด้วย
아, 본부장님 안경 수건. 잠깐.
ใช่ไหม
ใช่
แม่น้องฟ้าริมโขงใช่ไหม
본부장님 안경 안 쓰시는데.
แต่งหน้าคุณด้วยแป๊บหนึ่งจ้า มาหอดมาตื่นมาบ่ทันได้แต่งหน้าด้วยจ้า ขอนิดนึง
단순히 안경 닦는 수건이야. 이걸 찾으시겠어요? 다른 걸 닦으실 때 아주 소중한 거. 다른 거.
จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
아주 소중한 거 뭐?
เรือเปิดใหม่ ไปนั่งกินอยู่ร้านผู้ใดว่ามันจังมีพักมีหยังเนาะ
골프 아이언.
มานี่แหละที่จะดูเขาให้ปริมาณเท่าไหร่ เอามาดู
본부장님 골프에 진심이긴 하지.
จะให้ ซื้อมากินนี่เหรอ
역시 아시네.
ก็ได้
회원관리.
เออ เดี๋ยวไปซื้อมาแป๊บนึง
동네 끝나고 잠깐 좀 봐. 갈 데가 있어.
ตลาด ไม่รู้ แต่ใช้เวลานิดนึง
อ่ะลูกค้าเอาอะไรอ่ะหน้าร้านอ่ะ
อะไรนะ พูดอะไร
설치 끝났습니다. 아니요.
ยืนดึงลาดึงลาอยู่เอา
늘 궁금했는데
ก็ยังดูของอยู่
무시무시한 섀도우 뭐가 없는 건가?
ไม่ต้อง มันเป็น
궁금한 게 그겁니까?
โอ้ย
아니면요.
พลอยมันทำไม
뭐 가 됐건 당신은 당신이 궁금해하는 거고요.
พลอยทำไม
나한테서 알아낼 방법은 없을 거예요. 난 이길 자신 있어. 한번 해보든가.
나랑 한 내기가 그렇게 우스웠나?
พอแล้วจ้ะ
3년밖에 안 된 회사가
โอ้ยมันร้อนจังเลยวะ
시총이 2조에 육박하는데
เหรอ เออกำลังจะไป
ชื่ออะไร
당연한 거 아니겠어?
แป๊บนึง
ฮะ
나 같은 장사꾼한테?
ชื่ออะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
러시아 마피아 돈으로 움직이는 거야? 파베?
เบิ่งดูมีคนหลายอยู่บ่ใน
마피아가 뒤에 있다고.
ไหนไปดูก่อน
눈에 뵈는 게 없어? 게임 체인저가 되고 싶다고 했지?
ใส่
너는 게임 체인저가 될 수 없어.
เมื่อเช้าเลยโทรไป
파괴자지.
มึงจะมากินขมก
เออ
멍청이 쯤에서.
เข้าใจแถวจันหาย
안 그럼 네가 말씀이 너무 지나치신
มึงทำอะไรมึงไม่รับสายอีปอบ
황금주 대표님.
มึงโทรมาทำไมมึงมีธุระอะไร
비즈니스 자리에서 너무 감정적이신 것 같네요.
นะ
ทำอะไร
제가 그랬나요?
พอเราโทรไปมันก็ไม่ยอมรับสายเราสองรอบอะ
기분 나빴다면
ถามแล้วนะ
사과 하죠.
อ้ายห่อนดิไปก็
어쨌든
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
제 뜻은 변함이 없습니다.
ป้ายืมขากล้องหน่อยนะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน ป่ะ
ป้ารีโมทมาไปใส่ล่ะรีโมทอะไรเนี่ยนะ
ไม่รู้เหรอ
ฮะ
ไม่รู้จ้ะ
เลขา
ตัวบ้านก็บ่ได้ใส่เลยบอก
พระอยู่ไหน
ฮะ อะไร
รีโมทแม่นะหามา
ใบเตยในเรื่องบ่ได้เนี่ยบ่ได้ใส่เลยบอก
โอ้ยแต่วันเขาใส่บริไลเนาะ ใบเตยลูกว่าใส่ก็
จะไปด้วยเหรอ ไม่ไปเดี๋ยวเดินไปตรงนี้เอง เดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือ เดินมาก็ไม่ไกลนะคะ แต่ก็รถเยอะอยู่นะ ข้ามยากอยู่นะคะ ไปแล้ว ข้ามถนนก่อน ก๋วยเตี๋ยวเรือ พันท้ายสาขา 2 มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือ พันท้าย สาขา 2 ก็เลยมาลอง วันนี้วันอาทิตย์แต่ก็รถไม่ค่อยเยอะนะ รอก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้า กำลังจะเสร็จ เท่าไหร่ เรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ย ทำไม เส้นอะไรอ่ะ จ้า 55 บาท ขอบคุณค่ะ ผู้ใจดีจังเลย จอดรถให้เราเดินข้ามถนน เราก็ยิ่งข้ามถนนไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วย แต่ก็ไม่ไกลนะ เดินไปแป๊บเดียว มันอยู่หน้าหมู่บ้าน หมู่บ้านวิเศษสุข หน้าหมู่บ้านค่ะ นี่ก็มีร้านเสริมสวยอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็ไปซื้อมาชิมโดยเฉพาะ ไป ได้แล้ว ร้อนว่ะ มืดหน่อยนะ
มีอะไรอะ ติดอะไรอะ เยอะแยะ
ไอ้นั่น <laughs> คือเส้นก๋วยเตี๋ยว เสร็จยัง มา เพิ่งจะกินข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้านะเนี่ย มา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 พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อมันนี้มากินข้าวบ้านน้องผ้า
วันนี้มากินข้าวที่บ้านน้องฟ้าแต่ไม่ได้กินข้าวน้องฟ้านะ นางบสนกันนางนน ไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
그건 안 돼.
ตำถั่ว
55 บาท
มาเด้อมาเด้อ
55 บาท
ฮะ
ธรรมดานะไม่ใช่ไม่ได้สั่งพิเศษนะ
ธรรมดา55
เออ นี่
นี่ลูกชายมันนะคือกันหรือเปล่า
มีตับหนึ่งชิ้นมีลูกชิ้นสองลูก
อืม
มีหมูหนึ่งชิ้น
หมูหยัง
สองชิ้น
หมูตุ๋นบ่
สามชิ้น สี่ชิ้นลูกชิ้นสามลูก
หมูตุ๋น
หมูสี่ชิ้นนะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตับ หนึ่งชิ้น
อันนี้ก็ตับไม่ใช่เหรอนี่นี่ก็ตับมีตับ
ลูกชิ้น เออก็นับเป็นชิ้นไปเลย
ตับ
หนึ่งลูก สองลูก
เนื้อหมูแท้ๆเลย
สามลูก ทางนี้นะ55 บาทนะ แล้วก็น้ำซุป รสชาติเป็นยังไงยังไม่รู้เลยชิมก่อน
사 람 죽일 수 있어요?
นะคะ
คนหลายเนาะ
จะผ่านไหม มีลูกค้าอยู่สองคน
อันนี้อะไร ลูกชิ้น
공부해서 사람
เฮ้ยนี่แหละ
요즘 낚이지 않은 있어요, 사 람.
แต่เขาไม่ข้าวมันไก่ด้วย
무슨 말을 하고 싶은 거야?
ขายข้าวมันไก่ด้วย
황동주
ร้านใหญ่นะร้านใหญ่อยู่
죽여줄 수 있어요? 나를 위해서.
อันนี้เป็นสาขาสอง สาขาหนึ่งมัง ไปเห็ดหนูจ้ะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
걱정 마요.
ตรงที่ไปเห็ดกันนะเด็ก
이미 죽었으니까.
ทางนู่นน่ะแถวบ้านเราน่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ไปเฮือน ที่มันเป็น อะไรวะ
บอกพ่อ
ที่นั่งกินไก่คอยดีๆนะที่ข้างวัดมันก็ คนจะไม่ใช่หรอกมันคนละอันเลย ทำไมมันไม่ได้ใส่นั่นเหรอ ทำไมมันติดเร็วแท้ ชิมก่อน ก่อนปรุง
กินนี่แหละ รสชาติคือกันนี่บ่
เหมือนกันแหละ
ฮะ
เหมือนกันแหละ มันก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมาย
ชิมดู เดี๋ยวชิมแล้ว
โอเคค่ะ มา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 
กินกัน
มากินกันนะคะพี่น้องเอ้ย
แต่เส้นของเขาก็ลายๆอยู่ เส้น
มันก็โอเคอยู่ก็แค่นี้แหละ
เส้นลาย เส้นลาย
ปลาแต่เส้นไง
เอาให้เส้นลาย เส้น อืม
ก็ไปเบิ่งตะวันเฮ็ดแต่ละถ้วยไอ้บอยตะวันเฮ็ด มันพิเศษมันบ่พอถ้วย
ธรรมดา
คือธรรมดา55ใช่ไหมแต่ของเรา50ถ้วยเนี่ยใส่ไม่พอเพราะว่ามันเยอะ
โอ้
แต่วันแบบมือช่วงปีหนึ่งในมืออ่ะ
확인되면 알려줘.
มันต้องเฮ็ดเป็นก้อนไว้
오늘 안 죽으면 다음에라도 죽어. 나는 돌아서. 너무 짜증나.
ข้างน้อยก็ย่านบ่อิ่มละ
내가 죽이겠다고 생각한 사람들은 다 죽어.
날 미워하는 이유가 그거야?
<coughs>
수첩을 죽이기도 해야 해.
จนน้ำมันหายแห้ง
왜요?
เมื่อคืนกินไวน์ไปแห้งเลย
못할 것 같아요?
내가 왜 못해? 치료가 원하면.
ไม่ก็เมานะเมื่อคืนน่ะเมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพี่อามี่
เออ
เมาด้วย
แต่ยังขับรถเมื่อได้
แต่แกไม่ได้เมามากแกก็คอยจิบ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 ไง ให้นอนก็ไม่ยอมนอน เมื่อคืนนี้เลิกตี 2อะ มันเป็นที่ปากเราบอกว่า
เห็น
มันบ่นัว
เฮ้ยลูก
เป็นที่ปากกูบอก
요추 1번이 나왔어요.
ใจมันเผ็ดๆกันนะ
수술이 필요한데 저기 보시면
ชาติจะได้
여기가 요추 1번인데
แต่ไม่อยากเอาเครื่องเทศด้วย
골절이 일어나면서 요추 1번 압박이 같이 일어났습니다.
ไม่สนเครื่องเทศเครื่องไม่เทศหรอก
나사못을
ให้มันส่างเมาพอ
대못으로다가 말이죠. 컴컴. 모름지기 수술할 거면 제대로 해야 되잖아요.
그럼 제대로 해야죠. 근데 그 황금주 대표님
โอ้ย
เขาก็ขึ้นหาเต่ามาด้วยกัน
ฮะ
เขาก็
โอ้ย เลอะไหม ปากเลอะไหม หนังเกาหลีเหรอ เป็นอะไร เป็นโอ้ยโอ้ย
บ่ค่อยแซ่บ
อยากกินนะ ลาบเนื้อก็บ่มีใครกินนะ มันก็บอกว่า
อันกินเนี่ย
มา
ตัวไหม
เอากินข้าวแล้ว
ของเขา
กินละ ไหว
เขามาเปิดใหม่ เอาชิมดู จับจะชิมนะ
เออ
พี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะฝากภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา